เอาเก้าอี้แม่ลูกไปเอาให้แม่หน่อย
อ๋อเดี๋ยวบีบให้
ขอบคุณจ้ะ
ลืม เอา
โอ้เป็นไงอร่อยอร่อยไหมพ่อ
ไม่ออกก่อนค่ะ
เอามาเลย
เดี๋ยวหนูวางให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มา
อย่าเคลียร์ออกสิคะ มันอร่อยตรงพริกนี่แหละที่ต้องคลุกข้าว
น้ำตุ้มจืด
กินเลย กินเยอะๆลูก ใส่กลับด้าน
ใส่กับด้านนะ
เอามือได้ไม่เป็นไรใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะกินข้าวอยู่ เอามือได้นะแล้วค่อยไปล้างมือ
จ้ะ อืม
เอาน้ำซดน้ำ
อืม
เป็นไง
อร่อย
<laughs> โอ้ย คนกินก็ดีใจเอ้ยใช่ คนทำก็ดีใจให้อย่างเงี้ย แตงกวาเนี่ยแม่ทำแบบแปลงเป็นในนี่อร่อย
อือหือ
ใส่กระแตงกวาเข้าไปก็เป็นหวาน เนื้อเยอะอยู่เนาะ
อืม
เนี่ยน้ำเนื้ออะไรมันเนี่ยได้หมด
มันมีฮอต
ปีกไอ้นี่มันก็กินได้นะที่รักกรอบไอ้นั่นมันอะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
พริกแกง
เออไม่ใช่พริกแกงนะหนังปลา กรอบดี
ขอด้วยจ้ะ
เอาไหมให้แม่ทำให้ ชิมดูก่อน นิดนึงอ่ะเคี่ยวออก อร่อยตรงเนี้ย แตงกวาอร่อยมากเว้ยแต่มันร้อนนะ ขอบอก แตงกวาเหมือนนี่เลยอะ น้ำซุปแบบอร่อย
อืม ไม่ไหวเลยติดใจชอบชอบ
แตงกวามันอร่อยสุดๆเลยป่ะ
วันนี้แม่ทำอร่อยมาก
อ่ะทุกวันแม่ทำไม่อร่อยเหรอ
อร่อย ทำอร่อยไปเรื่อยๆไง
ต้องพูดถึงเราต้องพูดให้ถูกว่า วันนี้ทำเมนูโอเค แต่มันทำเมนูอร่อยมากมันคืออย่างนี้ ใช่ไหม
อือหือ
อร่อยอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้
ตัวใหญ่กว่านี้
ข้าวอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ เห็นบนอยากกิน มีพริกแกงอยู่ก็เลยทำให้ ร้อนแต่อร่อย
แม่กระดูก
วางไว้ตรงนั้นก่อน ตรงของพ่อ
ปลาในบ่อนี่หนังจะเหนียว
ขอปลาหน่อย ขอปลาหน่อย
เขี่ยเลยค่ะ นี่กินตรงนี้อร่อย เดี๋ยวทิ้ง เสียดาย เสียดาย คนทอดนี่น้ำมันกระเด็นเต็มไปหมด แสบร้อนไปหมด
ใส่หนักๆเลยนี่ เอาเลย จัดเต็ม
กินข้าวหมดแล้วลูก
จ้ะ ถ้าเกิดไม่หมดอ่ะแม่
หมดสิ ช่วยแม่ จะได้มีพลัง
จ้ะ
ทำงานต่อ หนูใกล้จะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อือฮึ เดี๋ยวสั่งหน้าเอง
ร้อนๆยิ้ม ร้อนๆนี่มันมีแฮง
ตอนนี้เราทำหน้านี้ใช่ไหมทำหน้านี้ใช่ไหมเหลือหนึ่งหน้าเหลือหนึ่งหน้า แม่ไม่ทำคลิปกินเหรอ
กินข้าวค่ะลูกไม่ต้องพูดเยอะ กินแต่แล้วจะไปทำงาน
จ้ะ
ชอบมากเลยแตงกวามาทำซุป อร่อยอ่ะ มันหวาน อร่อยกว่า ไอ้หัวไชเท้าอีก
อืม
อร่อยอ่ะ แม่ลองเอาของในตู้มาดัดแปลงอะ อร่อยจริงๆแกงกวา เอามาทำซุป
อืม
อร่อยกว่าหัวไชเท้า อร่อยกว่า แครอท ไม่ให้แม่เดี๋ยวแม่ให้ลูก แม่ให้ลูกชิมดู หนูชิมดูแตงกวาลูกอร่อยระวังร้อน แต่มันจะหวาน
อืม
เนาะ
อืม
อร่อยมาก
จำได้เลยไม่เคยทำหนู ไปกินแล้วต้องคิดถึงบ้านนอก ร้านหนูไม่ค่อยลูกนะ
ตอนนี้หนูไม่ค่อยรู้ อีวีเอาปลาอีกเปล่า
เอาจ้ะฟังเลย
เนื้อปลา
อาหารการกินข้าวดีกว่านะ
นี่เอานี่นิดนึง
ใครชนะชนะชนะหนึ่งสองสาม
น้ำใส่นิดนึงอร่อย
อืมอร่อยอร่อย
แม่จะเอาไอ้น้ำ
ฝีมือแม่อร่อย
แม่จะเอาเนี้ยคลุกข้าวเนี่ย
แม่จ๋าอร่อยจ้ะ
เอานี้คลุกข้าวอร่อยเนี่ยเขี่ยออก อย่าเขี่ยทิ้ง นี่คือน้ำยำไอ้น้ำนี่มัน คลุกไปเลย
เอ๊ะ เจ็บเลย
น้ำชูชีมันเนี่ยอร่อยมาก ครบทุกรส
อ้าวดีนะให้หล่นใส่
อืม
ขยะไม่งั้นหล่นพื้นแน่
เอาปลาอีกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่ะ
Thank you.
ค่ะ
Thank you จ้ะแม่
จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
หอมไหมมะกรูดไหม
อืม อร่อยเข้าไป น้ำซุปนี่ก็หวานอร่อย
อืม สูตรเด็ด
สูตรเด็ดเลย ของดี
สูตรใครสูตรมันสูตรอีฉันต่างหากท่าน
แม่จ๋าเอาเนื้อปลาหน่อยจ้ะ
ได้จ้ะ
แม่จะเอาเนื้อปลาต้องเอาให้หนูด้วยนะจ๊ะ
อืมไม่เอาให้
ถ้าเมื่อไหร่แม่เอาเนื้อปลาเอาให้หนูโอเคนะ คนละแม่ก่อนและหนูก่อนเมื่อแม่อยากได้เนื้อปลา เอาพร้อมกัน เขาจิตสบาย
วางใส่นี่สิลูก วางคลุกข้าวเอาเขี่ยออก เนี่ยคลุกข้าว อืม อืม